สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่นีมีของเล่นใหม่จะมารีวิวกันค่ะ ก็คือนี่เลย นี่ นี่ก็คือ Tsum Tsum นะคะ Tsum Tsum เป็น pirate กระเด้งเนาะ ก็คือว่านี่เขาจะเป็นเหมือนแบบปกติที่เราเคยเห็นจะเป็น pirate ใช่ไหมคะ แบบหนวดเฟิร์มๆอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็นะเราเอาแบบเขาเรียกอะไรเหมือนกับประมาณว่ามีดเสียบใส่พวกเสียบใส่ถังแล้วเขาก็จะกระเด้งออกมาให้เสี่ยงดวงเอาว่าใครจะเป็นคนที่กระเด้งก่อนคนแรกนะคะ นี่ ที่การเล่น ง่ายเลย อันนี้เป็นของดิสนีย์ค่ะ ก็คือ Tsum Tsum นั่นเอง มีทั้งหมดสี่แบบ พี่นี่เลือกมาเป็นหมีพูค่ะ นะ อันนี้สั่งตรงมาจากญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ อ้ายข้างในน่ารักมาก ในเป็นงี้ นี่หมีพูอยู่ข้างในอ่ะนี่อันนี้เป็นเหมือนกุญแจ เป็นสติกเกอร์ค่ะ เอาไว้แปะกับอันนี้นะ แปะตรงหัวตรงนี้ทีนึง แล้วก็ สุดท้ายในกล่องก็จะเป็นนี่เลย เป็นถังนะคะ เอาไว้สำหรับเสียบ โอ้ยน่ารักมาก อันมันเล็กมากเลยอะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่นี่มาแกะออกดูเลยดีกว่า นี่คือหมีพูน่ารักมาก จะมีพิกเลตเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็นี่กุญแจ นี่จะมีทั้งหมดด้วยกัน สิบตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์เอาไว้สำหรับติดกุญแจด้วย เดี๋ยวพี่นิ่มไปติดเลยดีกว่า อ่ามาติดสติกเกอร์ที่ตรงกุญแจนะคะ ตะกี้นี้กล้องดับไป มาติดต่อเลยนี่ติดเสร็จแล้ว สองอันเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะน้องๆ ตอนนี้ก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปเรามาแกะ เอาออกจากแท่นกันก่อนเลยดีกว่า ได้แล้วค่ะ นี่มีกุญแจทั้งหมดสิบอันนะมาแล้วนะคะน้องๆ อันนี้จะเป็นถังค่ะ เป็นถังแบบอุ้ยน่ารักมากเลยอะ เห็นคำว่า Tsum Tsum อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหมีพู ก็คือวิธีการเล่นให้เอาหมีพูเสียบลงไปนะ แล้วก็หมุนค่ะ แล้วก็นี่ค่ะจะเป็นกุญแจทั้งหมดนะคะ มีอยู่ทั้งหมดสิบดอกนะ เดี๋ยวเราจะลองเสียบดูเลย อุ๊ย กระเด้งแล้ว ตกใจหมดเลย น่ารัก โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูอีกรอบนึงเลยดีกว่า มา ลองเสียบดูเลย โดนแน่ๆคราวนี้ โอ้กระเด้ง น่ารัก อันนี้จะเป็นแบบเล็กๆจิ๋วๆนะคะ ก็จะเสียบได้ เอ่อ จะเสียบได้ทั้งหมดสิบรูนะ อันนี้มันเล็กมากเลย เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรชอบอยู่นะ น่ารักมากเล็กๆอะ มา อีกสักรอบหนึ่งค่ะ ยัง ยังไม่กระเด้ง โอ้ยกระเด้งแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวมา ลองอีกสักรอบหนึ่งชอบชอบ เรามาเสียบกันเลย คราวนี้จะเริ่มจากด้านหน้าบ้าง เหลืออยู่สามอัน เรามาเสียบด้านนี้ก่อนดีกว่า โอ้ยกระเด็น น่ารักมากเลย ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าน้องๆชอบหมีภูกระเด้งของพี่นินนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่นินด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ยังไงพี่นินก็ไปแล้ว อย่าลืมกด subscribe ให้พี่นินด้วยนะ ตรงนี้ ตรงนี้เลย โอเค วันนี้พี่นินไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย